กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข อันอยู่ในคีรีและสิงขรพงไพรทั่วทิศ วิมาเน อันสถิตอยู่ในวิมานน้อยใหญ่ทั้งหลาย ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม อันสถิตอยู่ในปกเกวียนน้อยใหญ่บ้านนอกขอบชนบท ขันธสีมา ตะรุวนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต อันสถิตอยู่ในขอบเขต เคหสถานเรือกส่วนที่ไร่นา ภุมมา อันเป็นภุมมสถานเจ้าที่ จายันตุ เทวา อันว่าเทวดาเจ้าทั้งหลาย จงขออัญเชิญมาให้พร้อมๆ กัน สะระถะระวิสะเม